พี่มิวครับเดี๋ยวขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งที่มิวมีโอกาสได้เห็นคลิปไหมครับที่มีแฟนคลับแบบ จ้างคนอื่นไปลุกล้ำพื้นที่เราอะไรอย่างเงี้ยมีให้คนไปตามสืบ
อ๋ออันเนี้ยได้
น่าจะเป็นการ
เราอะไรอย่างเงี้ย
อันเนี้ย
อ้างตัวเป็นแฟนคลับเรา
ได้ยินมาจากทางทีมมานิดหน่อยเหมือนกันครับผม
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเรารู้สึกยังไงกับการที่เขาอ้างตัวว่าเป็นแฟนคลับเราเนาะแล้ว
เออ เออแล้ว
แล้วก็แบบ
ทำในมุมของการลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวเรา
แบบไปลุกล้ำพื้นที่เรา
อุ๊ย
มีจ้างนักสืบ
อะไรอย่างเงี้ย
อย่างแรกคือตกใจมากๆจริงๆครับผมเพราะว่าต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะรุกล้ำความเป็นส่วนตัว
มีอะไร อืม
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 มากๆเลย
อืม
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไรครับ
อืม
จริงๆเขาเรียกว่าอะไรอย่างตัวเราเองมีมาตรการป้องกันอะไรไหมที่แบบว่าเพื่อความ
เออป้องกันตัวเอง
safe เนาะพี่มิว
เพื่อความ safe ใช่ไหม
อืม
คือผมก็รู้สึกว่าปกติอะใช้ชีวิตชิลมากๆนะก็
อืม
อืม
เหมือนทุกๆคนเนี่ยแหละไปไหนมาไหนอะไรอย่างงี้แต่ว่าเหตุเกิดเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เคยมีเคสหนึ่งเกิดขึ้นแล้วครับที่คอนโดตัวเองเลย
อา อา
อืม
ดันไปเจอแฟนคลับที่สมมุติว่าเราไปงานแล้วก็เจอเขาอะ
เออ
มาอยู่ที่คอนโดครับมาอยู่ที่คอนโดแบบมาเช่าอยู่เลยนะแต่
อืม
เออ
อา
เรื่องนี้คือนานมากๆแล้วคือหลายปี
เออ
อ่า
แล้วครับผม
อือ
ก็เลยไปแจ้งทางนิติ ทางนิติเขาก็เลยแบบมีการดูแลให้แบบให้ยามมาคอยระวังให้อะไรเงี้ยครับ
อืม อา จริงๆเวลาเรา
อ่า
ไปไหนเรากลัวไหมคะรู้สึกเหมือนแบบเออโดนตามอะไรอย่างเงี้ยแบบระแวงไปเลย
เออ
ก็ตอนแรกพยายามจะมองข้ามนะพอเกิดเคสนี้ขึ้นมาใหม่ก็รู้สึกว่าก็กังวลนิดหนึ่งนะกังวลเหมือนกัน
อืม แอบกลัวไหมพี่มิวเพราะว่าจริงๆแล้วเราเป็นศิลปินเนาะเราเป็นบุคคลสาธารณะอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมาแบบ
อืม
ทำอะไรกับเราก็ได้เออ
ใช่ พอมีการแบบมาได้ที่บอกว่ามีจ้างคนมาตาม
จ้างใช่
จ้างคนมา
อะไรใช่ไหมครับ
จ้างคนไปตามสืบ
ตาม
ใช่ก็รู้สึกกังวลมากๆเลยอะกลัวไหมกลัวนะ
อืม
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 แล้วก็พยายามจะหามาตรการป้องกันอยู่ครับผม
อืม
อืม
มิวจัดการกับความรู้สึกตัวเองไงแบบเราเป็นศิลปินที่แบบคนติดตามเยอะเราต้องเจอเรื่องอย่างนี้ตลอดเวลา
อืม
ก็อย่างแรกเชื่อใจแฟนๆครับแต่ว่าถ้านอกเหนือจากนั้นก็ต้องบอกว่าอาจจะต้องระวังด้วยวิธีอื่นอย่างเช่นตามงานก็ตามงานอิเวนต์ก็พี่ๆน่ารักอะเขาก็จะคอยมีการ์ดมาคอยดูแลให้อยู่แล้ว
เออ อืม แต่ว่าถ้ามันเกินขอบเขตไปคิดไหมว่าอาจจะมีแบบแจ้งความไหมหรืออะไรอย่างงี้
แจ้งความ
อันนี้คือ
อ๋อถ้ามันเข้าข่ายผิดกฎหมายจริงๆแล้วมีหลักฐานก็คิดว่าก็ต้องดำเนินตามกฎหมายครับ
อ่า แต่ตอนนี้อาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นเนาะ
ตอนนี้ก็ไม่ถึงขั้นนั้น
อยากบอกอะไรแฟนๆที่แบบ
อืม
อาจจะเป็นอย่างนั้นอาจจะแบบทำ
เออ
เออ
พฤติกรรมแบบ
เออทำพฤติกรรม
แบบเอออาจ
ซึ่งจริงๆแล้ว
อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
จะคลั่งเราเกินไปอะไรอย่างงี้เนาะ
เออ
ครับก็ต้องบอกว่าใจเขาใจเราครับ ต้องบอกว่าถ้าเราไม่อยากให้ เขาทำอย่างนั้นกับเราก็อย่าทำกับคนอื่นเลยอะไรเงี้ยก็แบบฝากเช็กตัวเองด้วยว่าถ้ารู้สึกว่าเราทำแบบนี้ กับใครคนอื่นแล้วถ้าเป็นเราโดนบ้างอะจะรู้สึกยังไงก็ฝากไว้เหมือนกัน
อืม ก็แบบว่า
มาเจอกันตามงานดีกว่าเนาะ
เนาะ
เออก็เจอกันตามงานดีกว่าแบบมาเจอแบบทักทายกันน่ารักๆดีกว่าครับผม
เออเจอตามงาน เออไม่ต้องถึงขั้นตามติดชีวิตดาวขนาดนั้นเนาะข้ามไปโอเค
ใช่ ใช่ครับ
อ่าถามเรื่องงาน
อันนี้
พอรู้พอเห็นคลิปอย่างนั้นปุ๊บอะค่ะเรามีแบบว่าต้องระวังตัวอะไรมากขึ้นไหมคะแบบผวาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮก็แน่นอนครับผมก็อาจจะต้องแบบคือด้วยความที่ต้องบอกว่าที่บ้านที่คอนโดมีกล้องวงจรปิดอะไรเรียบร้อยหมดอยู่แล้วครับผมก็อาจจะให้พี่ยามคอยระวังเพิ่มมากขึ้นครับ
เอออ่ะโอเค
พี่ยามก็อาจจะเหนื่อยหน่อยช่วงนี้ <chuckles>
เออ
พี่มิวขออีกเรื่องหนึ่งเห็นว่าได้ของขวัญจากเฉินหลงเนาะ
เออเออเออของขวัญเฉินหลงเออ
โอ้ครับ
อ่ะ
เป็นอะไรเป็นอะไรเล่าหน่อย
เอา
บอกได้ไหม
เอาเอา
เป็นอะไร
เล่าได้ไหม
เล่าหน่อยเล่าหน่อย
เอาผมเล่าได้เลยใช่ไหม
เออเล่าได้เลยเล่าได้เลยเล่าได้เลย
ได้เลย
เป็นหนังสือชีวประวัติเขา
เออ
เออ
ครับผม แล้วก็คือที่น่ารักคือเขาไปหาเป็นแปลไทย
เออ เออ
แต่หาที่จีนแล้วส่งมานะครับ คือไม่ได้
เออ
เออ
ซื้อจากที่ไทยมาให้เรา
เออ
คือส่งมาจากจีนแล้วก็เซ็นลายเซ็นมาให้ด้วย ก็ความจริงก็มีการเทคคุยกันตั้งแต่ตอนช่วงแบบช่วงต้นปีแล้วว่าจะเป็นของ
อืม
เออ
ขวัญปีใหม่อะไรเงี้ยแต่อาจจะด้วยระยะทางอะไรต่างๆนานาวิธีแบบใช้เวลาการหาอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะแบบเพิ่งมาถึงตอนช่วงเดือนมีนา
เออ
จริงๆเขาติดต่อมาก่อนไหมคะว่าจะส่งของมาให้เราหรือแบบเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
ติดต่อครับผมบอกว่าเนี่ยขอที่อยู่หน่อยได้ไหมจะส่งของมาให้
อ่า
เออ
แต่เราก็แบบก็ถามไปแหละว่าส่งอะไรมา
เออ
อ่า
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวรอลุ้นตอนนั้นเลยละกันอะไร
อ่าซึ่งเราคุยกับเขาเองในแชทเลยใช่ไหมหรือว่าเป็นทีมงานเขา
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นผมอาจจะคุยกับผู้จัดการเขาครับผมแต่ว่า
อ๋อ
ผู้จัดการเขาก็คอยอยู่กับเฉินหลงเนี่ยแหละ
อ่า
ก็จะคอยคุยกันแบบเนี้ยตอนนี้แจ็คกี้ทานข้าวกับแจ็คกี้อยู่เลยนะอยากคุยกับเขาไหมอะไรเงี้ย
อ่า
แสดงว่า ของชิ้นนี้เป็นหนึ่งเดียวที่แบบว่าเราได้
โอ้โหใส่เซฟเลยอ่ะพอได้อ่ะ
เออ
จริงๆตื่นเต้นมากๆเลยนะพอได้ของมา
ตอนแรกลุ้นไหมคะว่ามันจะได้อะไรเพราะเราไม่รู้มาว่าเออเขาส่งอะไรมาให้เนาะ
คือ เอาจริงแค่ส่งอะไรมาให้ก็ดีแล้ว
เออ
<laughs> ผมก็เลยไม่ค่อยคาดหวังอะไรครับแต่พอได้มาปุ๊บโหมีเซ็นลายเซ็นเขียนถึงเราด้วยอ่ะ
เออ อ่า
อืม
คือไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเฉินหลงจะ
ซูเปอร์สตาร์ระดับโลก
เออ
อ่า
เออจะส่งมาให้เรา
เออ
มันเป็น
เซ็นชื่อเราแล้วเขียนมาให้เราอ่ะ
อืม
เหมือนชีวิตติ่ง complete เลยไหมคะ
อุ้ย complete มากๆอันนี้ดีใจดีใจมากๆ
เออ
แล้วพี่มิวจะส่งอะไรให้กับ
ส่ง
ทาง
ก็
คืนเหรอส่งคืน
เตรียมแล้วเตรียมแล้วเตรียมแล้วนะครับ
เตรียมแล้วเตรียมหาแล้ว
ชีวประวัติเรา
ปรึกษาปะ
ชีวะ
ไม่น่าได้
ไม่น่าได้
เออ
ไม่น่าได้
ไม่น่าไม่น่า
เออ
ปรึกษาป๊าป๊าอยู่ว่าควรจะซื้ออะไรให้ดี
เออ เออ
ใน plan งาน plan งานต่างประเทศเนาะมีอะไรไหมปีนี้
ทางงานต่างประเทศเรายังอยู่ในขั้นตอนการพูดคุยกันอยู่เลย
อืม
ถ้าเรื่องงานแสดงนะครับ
อืม
แต่ว่าก็จะไป fan meet ที่บอกได้ตอนนี้ก็
อืม
เดือนพฤษภาคมจะมีไปที่ญี่ปุ่นกับอินโดนีเซียครับผม
fan meet อืม อ่า
ครับผมเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเรื่อยๆเป็น
ญี่ปุ่นนี่คือเป็น fan meet เนาะ
fan meet เป็น
กับอินโดนีเซีย
fan meet
อ่า
ของญี่ปุ่นก็ไปรอบที่สอง
อ่า
รอบที่สองครับอินโดเป็นรอบแรกเลยเป็นครั้งแรก
แล้วงานอื่นก็ตามมาเรื่อย
ใช่งานอื่นก็อาจจะต้องติดตามทั้งเรื่องเพลงด้วย แล้วก็เรื่องงานแสดง เพราะว่าอยู่ในขั้นตอนการคุยกันอยู่ครับ
ๆอ่า